สวัสดีครับผมพี่โจแห่งช่อง Thee-Thailand นะครับเราพาชมเราพาไป วันนี้นะครับเราจะพาทุกคนมาเที่ยวชมบรรยากาศงานครบรอบ 256 ปี พระราชวังเดิมแห่งกรุงธนบุรีศรีมหาสมุทรแห่งนี้นะครับ ซึ่งงานนี้นะครับเขาจะจัดอยู่ในช่วงระหว่างวันที่ 16 ถึง 28 ธันวาคม 2566 นี้ครับ โดยถ้าใครมาในช่วงเวลานี้นะครับ ก็จะได้เข้าชมฟรีนะครับ 1 ปีมีครั้งเดียวนะครับ เดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศกันเลยครับ เดี๋ยวเรามาชมบรรยากาศด้านนอกกันก่อนนะครับ และนี่ก็คือป้อมวิชัยประสิทธิ์นะครับ หรือว่าป้อมวิชัยเยนนะครับ สร้างในสมัยกรุงศรีอยุธยานะครับ ในช่วงของสมเด็จพระนารายณ์มหาราชนะครับ และต่อมาในยุคกรุงธนบุรี ในสมัยของพระเจ้าตากสินนะฮะได้ทรงบูรณะซ่อมแซมป้อมแห่งนี้ขึ้นมาใหม่นะฮะ แล้วก็เปลี่ยนชื่อป้อมแห่งนี้ว่าป้อมวิชัยประสิทธิ์นะฮะ จนถึงปัจจุบันนี้นะครับ บริเวณภายในป้อมวิชัยประสิทธิ์นะครับ ก็จะมีศาลเจ้าพ่อหนูนะครับ ให้เราได้ ขึ้นไปสักการะกราบไหว้กันด้วยนะครับ ถ้าใครมาป้อมแห่งนี้นะฮะก็สามารถมา สักการะศาลเจ้าพ่อหนูกันได้นะครับ ครับเดี๋ยวเราจะพาเข้าไปด้านในของพระราชวังเดิมนะครับ ซึ่งอยู่ทางด้านซ้ายมือนะครับ ส่วนทางด้านขวามือครับที่เราเห็นนะฮะ ก็จะเป็นพระบรมอนุสาวรีย์ของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชนะครับ ซึ่งตอนนี้เขากำลังมีพิธีกันอยู่นะครับ เดี๋ยวถ้ามีเวลานะครับ เดี๋ยวเราจะพาเข้าไปชมกันใกล้ๆนะครับ นี่ครับพระราชวังเดิมครับเดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปข้างด้านใน ตามกันมาเลยครับ ครับพอเราเดินเข้ามาด้านในนะครับ จะเห็นท้องพระโรงอันดับแรกเลยครับ ที่อยู่ทางด้านซ้ายมือนะครับ ส่วนทางด้านขวามือนะครับ จะเป็นตำหนักเก๋งคู่หลังใหญ่นะครับ นะครับ งดงามและเงียบสงบมากเลยครับ นี่จะเป็นตำหนักเก๋งคู่หลังเล็กนะครับ บริเวณด้านในเราไม่สามารถเข้าไปถ่ายให้ชมได้นะครับ เขาไม่อนุญาตให้ถ่ายนะครับ ซึ่งจะถ่ายได้แต่บริเวณภายนอกนะครับ เดี๋ยวสักครู่หนึ่งเราจะเข้าไป พาไปชมด้านในของท้องพระโรงนะครับ ของพระราชวังเดิมนะฮะ เดี๋ยวเราจะไปสักการะศาลสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชกันก่อนนะครับ จะไปสักการะศาลสมเด็จพระเจ้าตากสินนะครับ ตรงนี้ก็คือศาลศีรษะปาวานนะครับ เดี๋ยวเราจะพาเดินขึ้นไปชมนะครับ นี่นะครับจะคือศาลศีรษะปาวานนะครับ ใหญ่มากเลยครับ อยู่ด้านข้างกันก่อนนะครับ ชมได้ยากก็จะเป็น ดอกไม้นะครับ แล้วก็ บริจาค ตามรัฐศรัทธานะครับ แล้วก็นำดอกไม้นะครับ ไปสักการะศาลพระเจ้าตากด้านบนนะครับ นี่คือศาลสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชนะครับ งดงามมากเลยครับ ส่วนด้านนี้นะครับก็จะเป็น พระบรมรูปปั้นนะฮะของสมเด็จพระเจ้าตากสิน มหาราชครับเท่าพระองค์จริงนะครับ ส่วนบริเวณด้านนี้จะเป็นพระมาลานะครับ แล้วก็ พระสัญลักษณ์นะครับ ส่วนด้านนี้ก็จะเป็น พระแสงนะครับ ของสมเด็จพระเจ้าตากนะครับ นี่นะครับก็เริ่มมีผู้คนมาสักการะพระสมเด็จพระเจ้าตากสินกันแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะเดินไปต่อที่ท้องพระโรงนะครับ ครับก่อนที่จะขึ้นท้องพระโรงด้านในนะครับ รบกวนช่วยถอดรองเท้าด้วยนะครับผม ครับนี่ก็คือบริเวณด้านบนของท้องพระโรงนะครับ ในพระราชวังเดิมนะฮะ สถานที่ตรงนี้นะฮะแต่เดิมก็จะเป็นสถานที่ ว่าราชการนะครับ ของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชนะฮะ ก็จะทรงอยู่บริเวณด้านบนนะฮะแล้วก็จะมี ทหารหรือว่าขุนนางนั่งอยู่ด้านล่างนะครับ นี่ครับบริเวณตรงนี้นะครับ ที่ในอดีตสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชทรง ว่าราชการตรงนี้นะครับผม บริเวณด้านบนของท้องพระโรงนะครับ ก็จะประดับตกแต่งไฟ ได้สวยงามเลยครับผม บริเวณด้านในนะครับ ก็สามารถเข้าไปเดินชมกันได้นะฮะ แต่เขาห้ามถ่ายรูปถ่ายวิดีโอนะครับผมก็เลยได้ชมกันด้านนอกครับ หลังจากที่เราไปเดินชมท้องพระโรงกันแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปชมอาคารเรือนเขียวที่อยู่ด้านนู้นนะครับ เดินตามเรามาเลยครับ บริเวณที่เราจะไปก็คืออาคารเรือนเขียวนะครับ นี่ครับคืออาคารเรือนเขียว สวยงามมากครับอาคารเรือนเขียวเก่าแก่นะครับ
No picture inside, John.
เดี๋ยวเดินขึ้นไปชมด้านบนนะครับ ก็คือเราสามารถ ถ่ายรูปถ่ายวิดีโอได้ด้านนอกครับแต่ว่าด้านใน ไม่สามารถ ถ่ายรูปถ่ายวิดีโอได้นะครับหรือว่านำอาหารเข้าไปนะครับ ไม่สามารถทำได้นะครับ ครับบริเวณอาคาร เรือนเขียวแห่งนี้นะครับก็สามารถเข้าไปชมวิดีทัศน์พระราชประวัติของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชได้นะครับบริเวณด้านในนี้ ของเราไม่สามารถเข้าไปถ่ายให้ชมได้นะครับ เขาไม่อนุญาตนะครับผมแล้วก็ ถ่ายให้ชมแต่ด้านนอกนะครับ อาคารเรือนเขียวนะครับที่นี่ด้านบนของอาคารเรือนเขียวก็จะเป็นที่นั่งเล่นด้วยนะครับ สามารถมาถ่ายรูปตรงนี้กันได้ครับ ลงไปด้านนอกก็จะเป็นป้อมวิชัยประสิทธิ์นะครับ แล้วก็พระบรมรานุสาวรีย์พระเจ้าตากสินมหาราชเดี๋ยวเราจะเข้าไปสักการะบูชาหลังจากที่เรา เดินชมบริเวณด้านนอกของอาคารเรือนเขียวกันแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะพาไปชมอาคารสมเด็จพระปิ่นเกล้าซึ่งอยู่บริเวณด้าน ตรงข้ามตรงนู้นนะครับ เดินตามกันมาเลยครับ ครับบริเวณนี้ครับก็คือตำหนักสมเด็จพระปิ่นเกล้าเจ้าอยู่หัวนะครับ งดงามมากเลยครับ ก็ ถ้าใครจะไปเดินชมด้านในก็สามารถเดินชมได้นะครับ แต่ว่าห้ามถ่ายรูปห้ามถ่ายวิดีโอเช่นเคยนะฮะ นี่ครับงดงามมากเลยครับ บริเวณนี้นะครับจะเป็น เสื้อของ เจ้าตากครับจะมีหลายราคาด้วยกันนะครับ เหรียญพระเจ้าตากนะครับ มีหนังสือพระราชประวัติครับ สามารถร่วมสมทบทุนตรงนี้ได้นะครับ วันนี้เขาจะจัดนิทรรศการนะครับสามารถมาอ่านกันได้นะครับ ประวัติความเป็นมานะฮะหรือว่าอาคาร เรือนไหนนะครับสามารถมาอ่านกันได้ นะครับ สำหรับทริปวันนี้นะครับก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะครับและนี่ก็คือทริปสุดท้ายของปีนี้นะครับ 2516 ที่นี่ก็คือพระราชวังเดิม กรุงธนบุรีศรีมหาสมุทรนะครับซึ่งอยู่บริเวณภายในกองทัพเรือนะครับถนนอิสรภาพกรุงเทพมหานครแห่งนี้นะครับ สำหรับใครที่มาเที่ยวชม งานนี้นะครับ สามารถมาเที่ยวชมกันได้ถึงวันที่ 28 ธันวาคม 66 ก็คือพรุ่งนี้นะครับ สามารถมาเที่ยวชมกันได้เข้าชมฟรีนะครับ แล้วสำหรับปีหน้านะครับ ช่อง Thee-Thailand เราพาชมเราพาไปจะพาไปเที่ยวชมอะไรโปรด ติดตามกันนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ เดี๋ยวเราจะออกไปบริเวณด้านนอกครับ ไปสักการะพระบรมอนุสาวรีย์ของสมเด็จพระเจ้าตากสินนะฮะ ครับเดี๋ยวเราจะขึ้นไปด้านบนนะครับ ตรงนี้จะเป็น บริจาคตามศรัทธานะครับ ดอกไม้ธูปเทียนด้านนี้นะครับ นี่ครับพระบรมรานุสาวรีย์สมเด็จพระเจ้าตากสินนะฮะ บริเวณหน้าพระราชวังเดิมนะฮะ เราจะมากราบสักการะกันนะครับ ชมบรรยากาศโดยรอบ 360 องศานะ งดงามมากเลยครับ นี่คือพระคาถาสมเด็จพระเจ้าตากสิน ครับและนี่ก็คือบรรยากาศริมแม่น้ำเจ้าพระยาของพระราชวังเดิมนะครับ งดงามเลยครับ สำหรับใครที่จะมาพระราชวังเดิมแห่งนี้นะครับก็สามารถเข้าทางวัดอรุณได้นะครับ จะมีประตูเล็กๆนะครับทะลุมาได้ติดกันเลยครับผม ส่วนทางถนนอิสรภาพนะครับ ก็จะมีรถเมล์สาย 40 สาย 57 นะฮะ แล้วก็รถกระป๋อจากคลองสานฮะมา ที่นี่ได้เช่นกันครับ ส่วนใครที่จะมา MRT นะฮะก็สามารถมาลงที่อิสรภาพ แล้วก็เดินย้อนขึ้นมาจะเป็นแยกโพธิ์สามต้น แล้วก็เข้าซอยมาอีกประมาณ 200 เมตรนะครับก็จะถึงพระราชวังเดิมนะครับ และสำหรับวันนี้นะครับก็ขอสวัสดีปีใหม่ทุกท่านนะครับ ขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงนะครับ ร่ำรวยนะครับ การงานมั่นคงนะครับ การเงินมั่งคั่งนะครับ แล้วพบกันใหม่ภายในปีหน้านะครับ